สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเฮาไปรับชมกล้วยเขียวอินโด ต้นเก่าต้นเดิม แม่พันธุ์ สุดยอดการให้ลูกเลยครับ นี่ครับ เผลอแป๊บเดียว ผ่านไปบ่โดนครับ อาทิตย์กว่าๆ ได้แวะเวียนมาเบิ่งหลังจากเลิกงานไวครับ เต็มหน่อเต็มต้นเลยครับ นี่ออกลูกออกหลานมาบักคักเลยบัดนี้ นับได้แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้นครับ หน่อชุดนี้แปดต้น เขียวมาตรฐานได้แม่ครับผม เสียดาย ถ้ามีติดแดงแหน่จักหน่อยนี่ก็ยังสิพอได้แบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาไปปลูกต่อยอดได้ครับ ถึงราคาสิบ่แรง แต่ว่าก็ถ้าคิดเบิ่งครับว่าถ้าขายหน่อละ 300 ในปัจจุบันนี้ แปดหน่อนี่ก็ได้เงิน 2,000 กว่าบาทเลยเด้อครับ ก็อาจจะเป็นสักอาทิตย์หน้าครับ ก็คงสิได้แยกออกอีกแล้ว สำหรับกล้วย ต้องแยกหน่อออกจากต้นแม่เขาครับ เพื่อบ่ให้มันแออัดเกินไปครับ นี่ต้นแม่ หลายคนสงสัยว่าเป็นหยังคือต้นบ่ใหญ่ เพราะว่าผมได้ตัดโคนเพิ่นออกตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับ ผมตัดนี่ออก แล้วชุดนี้เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ พอตัดออกแล้ว ถิ่มไว้สักบ่เกินอาทิตย์ครับ ต้นใหม่เพิ่น ยอดใหม่เพิ่นสิออกมา แล้วก็ตามด้วยลูกเพิ่นนี่นะครับ นี่ ใบกำลังเขียวงาม ช่วงนี้ก็ฝนตกดูครับ อาจจะโดนฝนหลายกว่าแดดครับ เพราะว่าบ่ค่อยแดดเลยช่วงนี้ ส่วนต้นลูกๆเพิ่นก็ยังอยู่ดีปกติครับ อันนี้ต้นลูก ลูกก็ออกลูกมาอีก นี่ครับต้นนี้ ผมได้ตัดออก เพราะว่าหว่าง 2-3 มื้อหว่างหั้นฝนตกแฮงแล้วก็ลมพัดเฮ็ดให้ต้นหักครับ ผมเลยตัดออก 3 มื้อผ่านนี่ก็เริ่มแทงยอดใหม่ออกมาอีกแล้ว กล้วยเขียวอินโด นี่ต้นหนึ่ง ก็อย่างที่บอกครับว่ากล้วยอินโดนี่ เป็นกล้วยที่ให้หน่อเยอะที่สุดแล้วครับ ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าต้นเป็นแดงให้หน่อเยอะแนวนี้ โอ้ ขายบ่หวาดบ่ไหวเลยครับ แยกหน่อขายนี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ ขายหน่อละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ขั้นต่ำครับ แต่ปัจจุบันนี้ราคาก็สิดรอปลงมา เหลือสัก 300 ถึง 500 แล้วแต่ฟอร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาครับ โดยรวมแล้วก็ ถึงสิราคาตกกว่าเมื่อก่อน แต่ว่าก็ยังขายได้อยู่ครับ ยังมีคนสนใจ ยังมีคนนิยมปลูกกันอยู่ครับ มีติดต่อขอซื้อเข้ามาเรื่อยๆ สำหรับหน่อที่แดงครับ ส่วนหน่อเขียวช่วงนี้ถือว่าบ่มีราคาครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ 2,000 3,000 ได้ครับ หน่อใหญ่ๆ จั่งซี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็บ่มีราคาครับ ให้ฟรียังบ่มีคนเอา แต่ว่าผมก็ยังเก็บรักษาเขาไว้ครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยัง ปลูกแล้วดูแลแล้วก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้หยังครับ ก็ค่อยเอาไปขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ ครับ ปลูกประดับสวยงามตามบ้านเรือนก็ได้ ปลูกเป็นฮั้วเป็นหยังเป็นร่มเงาให้ต้นไม้เฮาก็ได้ครับ ไว้ต้นใหญ่มาตัดให้เป็ดให้ไก่กินก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ตัดแล้วบ่ได้ถิ่มครับ ก็เอาไปให้ไก่สับๆ ผสมอาหารให้ไก่กินครับ สีสันสวยงาม ตามสไตล์กล้วยอินโดครับ คลิปนี้ว่างก็แวะเวียนมาทักทายพี่น้องเฮา เดินทางปลอดภัย ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังครับ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น อาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆครับผม มีโชคมีลาภ เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็แวะมาทักทายพี่น้องเฮา ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม ยังฮักและคิดฮอดพี่น้องเฮาเสมอมา ขอบคุณที่ยังบ่ลืม ขอบคุณที่ยังติดตาม ขอบคุณที่ยังเข้ามาทักทาย แวะชมช่องน้อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ